ณเมืองฟ้าแดดสงยาง ดินแดนแห่งอารยธรรมสมัยทวารวดี พญาฟ้าแดดทรงปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรม ผืนแผ่นดินแห่งนครฟ้าแดดอุดมด้วยความบริบูรณ์พูนสุข อันมีพระนางจันทาเทวีเป็นพระมเหสี มีพญาอิศวรเจ้าฟ้าระนูผู้เป็นน้องครองเมืองสงยางทรงอุปถัมภ์ค้ำจุนบ้านเมืองเจริญรุดวิโรจน์รุ่งสมเกียรติสมนามแห่งเมืองฟ้าแดดสงยางเรื่อยมา พระธิดาฟ้าหยาดสายเลือดขัตติยาธิราชเจ้าผู้เลอโฉมงดงามเป็นผู้มีบุญญาธิการวาสนาเจริญสมวัยราวสิบห้าปีเศษความงามลือสถานไกลในใต้ล่าแต่มิเคยมีผู้ใดได้ยนโฉมเป็นบุญตาสักครา นี้คือเลือดขัตติยานางฟ้าหยาดขนงนาฏโกงอนดังคันสิงพิษเนตรดังเนตรมลึคินพิษทนดังนินอันเรียบรายพิษโอดดังหนึ่งจะแย้มสวนพิษนวลดังสีมณีฉายพิษปรางดังปรางทองพรายพิษกันคล้ายกลีบบุษบง พิษจุไรดังหนึ่งแกล้งวาดพิษสอวิลาสดังคอหง พิษกรดังงวงคชาพง พิษทรงดังเทพกินราย พิษถันดังปทุมเกสรพิษเอวอ่อนอ่อนดังเลขาพิษผิวผิวผ่องดังทองทาพิษจริตกริยาก็จับใจ